งวดใดๆมีแต่สากมีแต่สุย งวดนี้ละ เอามันดังป้องป้องเลย
แต่ว่าแม่คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนาะ
ผม สำหรับแนวทางของ
วันนี้
เอาคุณแม่แล้วบอก
คุณแม่ผมว่าสิเอิ้นพี่สาวเด้นะเพิ่นงาม
เจ๊ซะเอาเจ๊จันหอม
เจ๊ เจ๊จันหอมเพิ่นงามอยู่เด้นี่บ่แม่นธรรมดา
นะครับ
โอ้
เด้อครับ
ยขอบคุณค่
เอ อ
เออ
ะ
ขอบคุณส200ก่อนเด้อครับ
จ้า
ยังที่เคยตามมาน่ะแกถูก606
อืม
แล้วก็ งวดที่ผ่านมามันได้มาตาม
อ่า
แกให้669
669
มันออก665ซื้อ 69มาออก59
อืม
5
ครับผมวันนี้จะเป็นความฝันหรือว่าเป็น
อืม
ตัวเลขมักคุณชอบแบบใดนะครับ
มีเลขแบบใดมาฝาก FC
บ่
ครับผม
บ่ได้ฝันหรอกจ้ะแต่ฝันกับบ่ค่อยคิวแต่ว่าหั่น
อืม
เลขสิมักแหมค่ะ
ครับ
อืม
มักเลขมัก แต่ว่างวดนี้นี่ เลขมันสิมาสามเด้
อืม
จ้ะ
อืม
ครับ
สามที่เป็น38หรือ39นี่แหละ
ครับ
อืม
จ้ะ
เป็นตามเส้นหรือว่าตามอย่างไรครับขึ้นมักสามครับ
ค่ะ คิดมัก
อืม
เลขสาม
มักเลข
คิดมาก
งวดนี้สาม
สาม อืม
มักคนละตัว
อืม
อันคันแม่นเลขหลักร้อยก็สิเป็นศูนย์เด้องวดนี้
อืมสุดขึ้นว่าสุดน่ะสิมีสิยังอยู่ติ
อืม
จ้ะ
งวดนี้
เป็นหยังคือมักแต่ศูนย์แต่บ่นี้ <laughs> งวดนี้
ครับ
งวดนี้มักศูนย์
จ้ามักศูนย์
เป็นเลขคิดมักเนาะค่ะ
หลักร้อย
คิดมัก
บ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขคำนวณแม่นบ่ค่ะ
บ่ ค่ะ บ่เคย ฝันก็บ่ค่อยคิวดอกแต่ว่ามัก งวด
อืม
อ๋อ
ว่างหันน่ะ66เด้มักซื้อ66แต่ว่ามันน่ะไปออก65 บัดนี้ก็ซื้อ669
อืม อืม
อืม
669กับ66กับ69ซื้อซ้ำนี้แหม
อืม
งวดว่างหัน
อืม
มันเหมือนคือไปออก65มันเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
จ้างวดนี้ว่า คิดว่าเลขสาม
อืม
คิดว่าเลขสาม
จ้า38 39หรือ0หรือสิ309หรือสิ039
อืม
นี่แหละที่มักเนี่ยจ้ะจะสิถูกบ่ถูกเด้อ <laughs> มันแบบว่า
เป็นเป็น เป็นเส้นหรือว่าเป็นจั่งใดครับเป็น
เป็นแบบคิดมักไหมจ้ะ
แบบขึ้นมักหรือว่าเป็นมีกะ
คิดมักแต่ว่าสิถือคันแม่นเล่นเลขไอ้เล่นนั่นน่ะมันสิถือเก็บทุกงวดน่ะ
อันใดครับ
เล่นเลขวิ่งอ่ะ
อืม
อ๋อตัววิ่งตัวขยันว่าซั่นอ๋อ
สิถือเก็บทุกงวดเลย จ้าคันเล่นเลขเดียว
ครับ
เลขวิ่ง
มันบ่ค่อยมาสอง
เลขวิ่งนี่วิ่งบนวิ่งใหญ่
วิ่งบนสามเลย
วิ่งบนอ๋อขึ้นบนแล่นบนเลย
มักสาม แต่ว่า เพิ่นสิมักนำบ่ก็แนวมักจังซี่แม่จ้า
ครับ
อืม
ถ้ามันถูกเนาะจ้ะเนาะ
แล่น แล่นบน
จ้า
แล่นบนหลักร้อยทั้งนั้นเนาะ
จ้า
หลักหยังก็ได้เนาะวิ่งแล้ว
วิ่ง
วิ่งวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์
วิ่ง วิ่งศูนย์บ่
บ่
บน
บ่แม่น
บน3
วิ่งบน
วิ่งสามหลักร้อยศูนย์
วิ่งสาม
จ้าหลักร้อยศูนย์
เนาะค่ะ
อ๋อวิ่งสาม
จ้า
หลักร้อยศูนย์
ศูนย์
อ๋อ
ปกติแล้วก็
คือ เป็น30
บ่เล่นหลายตัวเนาะ
สิ จ้า
ก็ซ้ำนี่
มีส่ำนี้แต่ว่าก็สิถือตัวเดียว
ไม่แค่นี้
ถือตัวสองตัวตัวที่สามสิบ่ค่อย
อืม
เด้
ปานใดจ้า
ส่วนมากจะเข้าสองตัว
อืม
ค่ะเข้าสองตัว
ครับ
บ่อยากตัวพี่น้องเนาะ
ครับผม
จ้าคันเลขวิ่งนี่คือว่าสิเจียบถึกทุกงวดนั่นล่ะ
ก็เป็น
อืม
แต่ว่าคันมักคันจับคู่ที่มากนะตัวใดจ้ะ
จ้า
สามหยัง
จับคู่ก็ว่า39
39ตัวเดียวบ่มัก
39 ตัวเดียวมัก 39
39คันว่าศูนย์หลักร้อยก็เป็น 039
จ้า 039
อืมอันนี้ก็คือเป็นเลขขึ้นมาก
จ้า เลขเห็นมัก
บ่
มักจ้าหวยลองหันว่า 669มัก
ฝันนี่บ่
อืม
มักอีหลีมัก669 บัดนี้ซื้อ66กับ69ซื้อซ้ำนี่
อืม อืม
มันไปออก65เนาะ
65กับ 59
เออ จ้า
ผิดอันละแต้ม
จ้า
นี่ไง
เนี่ยอันนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
นี่ไง
บัดหามันขึ้นแต้มลงแต้มเฮ็ดจั่งใด ฮะ ระหว่างเมื่อกี้ระหว่างหยัง
ว่าขึ้นแต้มลงแต้ม
เมื่อกี้ระหว่างหยัง38
สามศูนย์สามเก้าสามแปดสามเก้า
039
38 39
ลงแต้มลงแต้มขึ้นแต้ม
สามแปดสามเก้าลงแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มลงแต้ม อืม
สามสามแปดนำ
แล้ว
38นำ
สามแปดนำตัวหนึ่ง
เอา 038หรือว่าเอา039
นี่แหละสองตัวนี่ละลงแต้มนะลง
ลงแต้ม
ก็ 39 38อันนี้
38 39 จ้า
หลักร้อยนี่
หลักร้อยเป็นศูนย์
กันไว้ซื่อๆ
ครับ
เออ
หลักร้อยนี่
จ้ะ
หลักร้อยกันไว้
คือตัวมักหลักร้อย
หลักร้อยคือเป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์
จ้า
เพราะว่าส่วนมากคันให้ไปมันมักสิ
มันเป็นอย่างไรเฮ้อเลขแบบว่า
ขึ้นลงเนาะ
มั่นใจอีหลีเด้บางหันแหมมั่นใจว่าเลขมันสิออกไอ้69แหม
อืม อืม
อ่า
มันเป็นหยังคือไปออกจั่งซั้นไปออก
อ่า
59ติบางหันเออ 5
59 อ่ะ
59ก็69เอ้ยก็65 56
เออ
ซื้อ66
ซื้อ66
กับ6
มันสิเป็นเลขสามตัว669แม่นบ่ก็เลยเอา66แล้วก็69นี่ซื้อสองตัวนี่นะก็ตัดหน้าตัดหลังแม่นบ่
6
อ่า
นั่นล่ะ มันก็เลยได้จั่งซั้นล่ะจ้ะ
อืม
บัดนี้งวดนี้เป็นจั่งใดมันสิ <laughs> งวดก่อนก็คือกัน
เออ
<laughs> งวดก่อนก็
เลขชอบ เลขมักเลขชอบ
เด็กชอบ
เลขชอบเลขแบบมัก
เด็กขึ้นมักบ่
เลขคิดมัก
แล้วก็บ่มักหลายโตพร้อมเนาะค่ะ
บ่เคยมักหลายตัวซื้อเลขก็บ่เคยซื้อจนพวกไอ้เนี่ยเพิ่นว่าพวกเจ้ามือเพิ่นว่า
อืม
เจ้าซื้อเกียบถูกทุกงวด
อืมเกือบทุกงวด
เกียบมันแต้ม
เพราะว่า บ่เอาหลายโต
บ่เอา เนี่ยเป็นจั่งซั้น
แต่ว่า ขึ้นลงก็มีสิทธิ์เด้เนาะ
จ้ะ
แม่น
ว่าซั่นเอา
จ้ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มเลข
669
จ้ะ
เอา
จ้ะจ้ะ
ดู
ออก665
038ก็งามเลยผมว่า
ก็ให้ FC เอาใส่เพราะว่ามันเป็นหลักร้อยอยู่แล้วศูนย์
จ้ะ
อ๋อศูนย์เป็นหลักร้อยนะ
จ้ะจับใส่เอาเด้อจ้า
จ้ะ
ครับ
จ้า
เอา
นี่
ผู้ใดมักก็จัด
บ่แม่นว่าตั๋วเด้อจ้าเนี่ย <laughs> เด็กขึ้นมัก
เด็กขึ้นมาของเจ้าของเองเนาะ
บ่ฝันงวดใดก็บ่ฝัน
นี่แต่เป็นเลขเจ้าของคิดมัก
จ้าเจ้าของคือมัก
คิดว่ามันสิมา
จ้าคิดว่าสิมาจ้ะ
เนาะค่ะ
อ่ะ
เป็นเลขชอบนะคะเป็นเลขชอบ
นะ มื้อนี้ ก็ได้แล้วส่ำนี้แหละสิเอาหลายเดี๋ยวเขาสิว่า
อืม
อืม
เอาส่ำนี้ชิวแคนๆเป็น
แคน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 เลย
แคนๆว่างั้นโอ้บ่ฮู้แคนๆนี่เพิ่นให้มาเด้เนาะ
<laughs>
เลขขึ้นมากนะคะเลขขึ้นมาก
ขอบคุณคุณแม่
อ่ะเดี๋ยวหันมาทางนี้จักหน่อยหน่อยจ้ะ
จันหอม
อืม
เจ๊จัน
หัน
เจ๊จันหอม
หอม
หันมาอีก
โอ้ยเอิ้นผิด
จ้ะโอเค
อืม
คิดว่าเพิ่นมีลูกสาวเนาะก็เลยเอิ้นแต่แม่แม่แม่เนาะ
นี่อยู่ในหลานเพิ่น
ฮะ โอ้ยยังน้อยอยู่อะ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
บ่เป็นหยังดอกอาเจ้ก็เจ้
ถูกไหมลูกไหนตัวไหนถูกชี้ให้หน่อยลูก
ถูกไหมลูกชี้ถูกไหมลูกถูก
เจ๊
อ่ะ
ไหม
ตัวไหนถูกอ่ะชี้ให้หน่อยเร็ว
ถูกไหม เออบ่บอกเลขจ้ะ
บอกว่าเป็น
อ๋อ
บ่บอก
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณ
จ้าแค่นี้แหละเนาะ
แค่นี้แหละ
จ้า
ครับ
โอเคค่ะ
เจ๊จันหอมเนาะเอาเจ๊เอา
อืม
เจ๊จันหอมเจ๊จัน
จ้ะเพราะว่าไอ้บ่ฟังแล้ว
ให้ถือเด้
หอม
ว่าเจ๊
เจจัน
อ
ครับ
หอม
เอา
จ้า
สาธุสาธุเนาะค่ะ
เดี๋ยวให้มันมีขึ้นมีลง
เป็นเลขขึ้นมากนะคะ
ให้มันมาน้ำกัน
เอาแค่นี้มีขึ้นมีลง
งวดว่าหันเจ้ามือว่าโอ๊ย
โชคลาภด้วยค่ะ
เอาแค่นี้มีขึ้น
เจ้าก็ได้เฮ็ดแต่
ชอบประจัด
มีลงให้แกพูด
ข่อยหัว
ร้านไหนก่อน
โชคดีมีโชคลาภ
เจ้ามือมันเอางวดนี้ก็ได้เจ้านี่แล้ว 669นะ
อืม อ่า อ่า
มันออก665มันบอก
อืม
ค่ะ
มันแบบ เพิ่นก็คิดมากซื้อๆคิดซื้อซื้อซ้ำนี่แหละซื้อดิ
ค่ะ
บ่ซื้อหลายตัวซ้ำ
บ่ซื้อซื้อ 66กับ69ซ้ำนี่ล่ะถ้าไปกลับมามันมาหลายตัวเนาะ
อืม อืม
มันก็6 9 9แค่นั้น ทำบ่ถูก
งวดนี้เด้คิดว่าจะขึ้นลงบ่
039
ก็ โอ้โฮก็คิดว่าเคยมันเป็นจั่งใดก็สิเป็นจั่งซั้นแหม
บ่
คิดย้านน่ะนะ
ก็จะมันลงเนาะ
เออถึงลง
บ่ลงก็ขึ้นน่ะเนาะ
จ้ะส่ำนี้
ครับ
จ้ะ
มักตัวเดียวชอบตัวเดียว
จ้ะ
เลขออกปุ๊บคิดมักปั๊บ
จ้ะ
อืม
แม่นบ่ครับ
คิดมาก
อืม
ว่าแล้วสิว่าตลอด <laughs>
<laughs> เอ้อเสียดายบ่ครับ
ว่าแล้ว
039
เสียดาย
669ออก665
เสียดายอยู่เสียดาย
ซื้อ 66 ออก65
อ่า
ซื้อ69ออก59
นั่นแหละ
โอ้เสียดายแฮง
อันเจ้ามือว่าเสียดายอีกแล้วเจ้า
อืม
เสียดายอีกแล้วเสียดายเลขนำเจ้านะ
เสียดายอีกแล้วเดี๋ยว ครับ โอเคครับผม
จ้า
โอเคจ้าขอบคุณมากเลย
อ่ะขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่
ครับคุณ
จ้า
เจ๊จันหอม
ะ
เจ๊จันห
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อม
สวัสดีครับ
เอ
เจ๊จันหอม
คุณแม่จันหอม
อ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม